ม้วนหนึ่งยาวสองร้อยเมตรนะครับ ยาวสองร้อยเมตรเห็นนะครับเห็นรายละเอียดของมันอยู่นะครับ ครับ เรียนรู้เรื่องเกษตรของเราวันนี้นะครับพามาดูท่อน้ำนะครับเป็นท่อ LDPE นะครับขนาดยี่สิบห้ามิลนะครับ จะให้เห็นว่า นี่คือท่อขนาดยี่สิบห้ามิลนะครับท่อที่ไปทำพวกระบบมินิสปริงเกอร์นะครับม้วนมันจะใหญ่ประมาณนี้อันนี้ความยาวประมาณ
อันนี้ความยาวสองร้อยเมตรครับ
กี่เมตร สองร้อยเมตรนะครับอ่ามันจะมี
อันนี้ความหนา
ความหนาอยู่ที่
สองจุดห้า
สองจุดห้า บาร์นะก็คือ พี เอ็นสี่
อ่า
เออพี
พี เอ็น
เอ็น สองจุดห้า
พี เอ็น สองจุดห้า ก็คือรับแรงดันได้
อืม
สองจุดห้า บาร์
เออไปทำพวกระบบมินิสปริงเกอร์นะครับก็คืออยากให้เห็นว่าม้วนมันใหญ่ประมาณนี้นะครับถ้าเทียบกับท่ออ่าสิบหกมิลกับยี่สิบมิลไอ้ตัวนี้คือ ยี่สิบมิลไอ้พวกนี้ยาวสองร้อยเมตรนะ
ยาวสองร้อยเมตรเหมือนกัน
เออ หลายคนสงสัยว่ามันใหญ่ไหมอันนี้ให้ดูเทียบกับตัวคนนะครับอันนี้ยี่สิบห้าอันนี้ ยี่สิบส่วนอันนี้ สิบหกมิล นี่
ก็จะเล็กเล็กตามขนาดของของท่อ
เออ เราซื้อมาไว้เล่นในสวนนะครับก็คือตัวนี้ก็คือ ดูให้เห็นเป็นไอเดียว่านี่คือท่อสิบหกมิล ท่อยี่สิบมิลแล้วก็ท่อยี่สิบห้ามิลนะครับแต่ว่าท่อยี่สิบห้ามิลวันนี้เราจะพูดเรื่องเรื่องของท่อยี่สิบห้ามิลนะครับท่อตัวอื่นเดี๋ยวเราเอาไว้ก่อนนะครับ ท่อยี่สิบห้ามิลนี่ ตัวนี้ เราใช้กันเยอะ
ครับ
เพราะว่ามันมันท่อใหญ่แล้วก็เหมาะกับพวกระบบมินิสปริงเกอร์เนื่องจากมันส่งน้ำนะครับได้ประมาณ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับใน ในอัตราการไหลของน้ำผ่านท่อเป็นประมาณการนะเป็นค่าประมาณการนะครับเดี๋ยวเรา หามุมเลื่อยออกมาให้ดูสักนิดนึงหน่อยครับ ท่อหนักอันตรงนี้นี่เอาเลื่อยมา
อันนี้ด้านใน อันนี้อยู่ด้านใน
มีด้านนอกไหม อ่ะลองหาดูหน่อย ตัวนี้ถ้าเอาไปใช้กับระบบมินิสปริงเกอร์จะเหมาะนะครับ อ่าพวกที่ เป็นท่อเมนย่อยนะครับทำเป็นท่อเมนย่อยถ้าใช้กับพวกหัวมินิสปริงเกอร์ขนาดร้อยลิตรต่อชั่วโมงก็จะได้ประมาณ อ่า ยี่สิบหัวก็ต่อได้นะครับ เอามาต่อเลย แล้วจะเลื่อยออกมาให้ดูนิดนึงนะครับว่า มันใหญ่ขนาดไหน โอเคพอเอาแค่ตรงนี้พอ นี่ เออเลื่อยมาสักชิ้นหนึ่ง ตรงนี้คือเราเลื่อยออกมานะครับ เดี๋ยวให้ดูเนื้อมันนะครับเดี๋ยวให้กล้องดูใกล้ๆนะฮะ นี่นะครับ นี่คือ ท่อขนาด ยี่สิบห้า มิลนะครับ แล้วก็ดูความแข็งของมันนะครับ ม้วนหนึ่งยาวสองร้อยเมตรนะครับ ยาวสองร้อยเมตรเห็นนะครับเห็นรายละเอียดของมันอยู่นะครับ นี่คือความหนา พี เอ็น พี เอ็น สองจุดห้า นะครับ พี เอ็น สองจุดห้า ก็เหลือเฟือนะครับใช้กับมินิสปริงเกอร์เพราะส่วนมากเนี่ยผมมองว่า ปั๊มน้ำที่ใช้กันในสวนส่วนมากก็ไม่ค่อยเกินสอง สองบาร์แน่นอนนะครับนอกจากพวกระบบสปริงเกอร์ใหญ่ๆนะครับก็อาจจะเกินสองบาร์นะครับผม นี่นะฮะ โอเคครับก็หวังว่าพอจะเป็นไอเดียให้ดูนะครับว่า ม้วนหนึ่งเนี่ยมัน มันขนาดประมาณนี้นะครับแล้วก็ ใหญ่พอสมควรนะน้ำหนักล่ะ น่าจะยี่สิบโลได้ไหมวะ <laughs> ถึงขนาดนั้น นะครับ
น่าจะประมาณยี่
เดี๋ยวอ่านดูดูสลากให้ดูนะครับดูสลากข้างตัวมัน ขนาด ยี่สิบห้า มิล สองจุดห้า บาร์ยาว สองร้อย เมตรนะครับก็มันก็บอกมาเพียงเท่านี้นะครับผม ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ราคาเหรอราคาราคา ยี่สิบห้า มิลนี่ ม้วนหนึ่งไม่น่าจะถึงถึงพันไหม ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทนะครับม้วนหนึ่งอย่างเงี้ยที่ซื้อมานะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับหวังว่า จะพอเข้าใจนะครับ โอเคครับ